โรนัลโดประกาศว่าซีเกมส์ 33 ที่ประเทศไทยคือหายนะ คำพูดที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่คริสเตียโน โรนัลโด ตำนานฟุตบอลระดับโลก สร้างความตกตะลึงให้กับทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อเขาประกาศว่าซีเกมส์ 33 ที่ประเทศไทยคือหายนะ เพียงแค่ 10 คำ แต่ก็เพียงพอที่จะสร้างแผ่นดินไหวทางสื่อ ในระหว่างการพบปะแฟนคลับในเอเชีย โรนัลโดถูกถามเกี่ยวกับข้อโต้แย้งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบๆซีเกมส์ 33 อาหารที่ไม่เพียงพอ สถานที่จัดงานที่ทรุดโทรม การจัดการที่ไม่เป็นมืออาชีพ และข้อร้องเรียนจากนักกีฬาจากหลายประเทศ CR7 ไม่ได้หลีกเลี่ยง เขาพูดอย่างตรงไปตรงมา และซื่อสัตย์ว่าการแข่งขันกีฬาระดับภูมิภาคที่ปล่อยให้นักกีฬาต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้ ผมผิดหวังจริงๆ คำพูดดังกล่าวระเบิดขึ้นทันทีในโซเชียลมีเดียของไทย สื่อไทยต่างพากันแสดงความคิดเห็นทันที โรนัลโดไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้น แต่บางทีเขาอาจจะพูดถูก ซีเกมครั้งนี้มีปัญหามากเกินไปจริงๆ มีรายงานว่าคณะกรรมการจัดงานซีเกมครั้งที่ 33 ได้จัดการประชุมฉุกเฉินทันที หลังจากคำแถลงนี้แหล่งข่าวเปิดเผยว่ามีคนแนะนำให้ส่งจดหมายถึงโรนัลโดเพื่อขอให้เขาชี้แจงคำพูดที่ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทย แต่ประชาคมระหว่างประเทศเข้าข้าง CR7 โดยกล่าวว่าเขาแค่พูดในสิ่งที่ทุกคนเห็น ประเทศไทยต้องมองตัวเอง ไม่ใช่โกรธ หลังจากเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดีย โรนัลโดกล่าวเสริมว่าซีเกมส์เป็นความภาคภูมิใจของภูมิภาค เราไม่สามารถปล่อยให้นักกีฬาแข่งขันในสภาพที่ย่ำแย่เช่นนี้ได้ คำแถลงนี้ยิ่งทำให้ผู้คนไม่พอใจมากขึ้น เพราะครั้งนี้โรนัลโดไม่เพียงแต่ติเตียน แต่ยังโยนความผิดไปให้คณะกรรมการจัดงานอีกด้วย